สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube DO MUAY ครับผมบีมรีพอร์ตครับพาคุณผู้ชมมาเช็ครูปร่างความพร้อมครับของตะวันฉายก่อนชกศึกใหญ่วันหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับเป็นคู่เอกนำรายการครับต่อยป้องกันแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์ครับที่ตะวันฉายนี่เป็นแชมป์อยู่ครับเจอกับคู่ปรับเก่ารุ่นพี่ครับอย่างเจ้าซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์นะครับเคยเจอมาหน หนึ่งฮะเป็นทางด้านตะวันฉายเอาชนะคะแนนมา ไม่เอกฉันท์นะครับ ไฟนี้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตะวันฉายนี่ห่างหายจากการต่อยไปนี่ก็ร่วม เจ็ดแปด เดือนครับ ล่าสุดเนี่ยที่ต่อยก็ต่อยไว้กับโจณัฐวุฒินะฮะตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วครับที่ Impact Arena นี่เลยครับ หลังจากไฟนั้นจริงๆก็จะมีไฟที่อเมริกาครับในช่วงเดือนพฤศจิกาแต่ว่าไฟนั้นเนี่ยถูกยกเลิกไปครับ ตะวันฉายก็เลยมีการเก็บตัวฟิตซ้อมพักร่างกายครับมาพอสมควรครับขณะที่ซุปเปอร์บอนเนี่ยก็ ต่อยล่าสุดครับเดือนกันยานะ ถ้านับเดือนได้ตะวันฉายร่วมแปดเดือนที่พักไปครับขณะที่ ซุปเปอร์บอนนี่ประมาณสี่เดือนครับ ตะวันฉายปีนี้นี่ยี่สิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบครับ ต่อยมาในรายการวันแชมเปี้ยนชิพนี่ทั้งสิ้นอีกสิบครั้งครับ ชนะเก้าแพ้หนึ่งครับแพ้ครั้งเดียวก็แพ้กับสิทธิชัยครับ สิทธิ์สองพี่น้องฮะ รูปร่างเนี่ยห่างหายไปนานครับแต่ว่าโอ้โห แล้วก็ปึ๊กขึ้นเยอะเลยครับสำหรับเจ้าการไฟนี้ครับ ก่อนหน้านี้นะใครที่ยังไม่ได้ดูบทสัมภาษณ์ครับผมลงคลิปไว้ที่ช่องแล้วนะฮะ กันก็ พูดถึงความมั่นใจครับไฟนี้ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจพอสมควรครับ เพราะไฟนี้นี่มีคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นกิตติสจแดนระยองครับโมฮัมหมัดเซซารานีจากค่ายบีนัมครับแล้วก็ เพื่อนร่วมค่ายนะฮะพี่ร่วมค่ายมาร่วมกันปล้ำเยอะเลยครับทำให้รูปร่างโอ้ไฟนี้นี่ค่อนข้างที่จะ ปึ๊กพอสมควรครับเรื่องของน้ำหนักครับตะวันฉายบอกว่า ตอนนี้เกินอยู่ประมาณ สี่ห้า โลครับไม่น่าจะมีปัญหาครับชกรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสาม ครับตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก นะครับ ก็เหลือประมาณสองสัปดาห์ครับ เรื่องน้ำหนักก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะฮะ ขณะที่ใครที่อยากจะดูรูปร่างของซุปเปอร์บอนครับเดี๋ยววันพฤหัสบดีครับทีมงานเราจะไปเช็คความพร้อมเช็คฟิตของซุปเปอร์บอนครับแล้วเดี๋ยวรอดูความมั่นใจความพร้อมครับการให้สัมภาษณ์ของซุปเปอร์บอนนะฮะว่ามั่นใจมั่นใจมากน้อยขนาดไหนนะสำหรับไฟนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยสารภาพตามตรงผมมองว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้เห็นรูปร่างเนื้อตัวตะวันฉายนะเพราะหายไปนานเนาะ คิดว่าเรื่องของรูปร่างน่าจะเป็นรองทางด้านของเจ้าซุปเปอร์บอนแต่พอมาเห็นเนื้อตัววันนี้นี่โอ้ใหญ่กว่านะรู้สึกจะสูงแล้วก็แบบ แม่ ดูดูดูล่ำดูปึ๊กขึ้นเยอะเลยครับสำหรับไฟนี้ของตะวันฉายครับก็ น่าสนใจครับไฟนี้เป็นไฟหยุดโลกจริงๆครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเฝ้ารอคอยไฟนี้ มารอนแรมปีแรมข้ามปีเลยก็ว่าได้ครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวรอติดตามครับบัตรยังคงหาซื้อได้อยู่ครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับทางออนไลน์นะฮะบัตรราคาสตาร์ทหลักร้อยครับ น่าจะพอมีเหลืออยู่นะฮะก็เดี๋ยวไปจับจองบัตรกันได้ครับในวันนั้นก็มี นักชกร่วมรายการอย่างนาบิลเสกสรรมี เอ่อโอ้หลายคนครับนักชกไทยครับสุริยันเล็กนะฮะ แล้วก็โจทันทวุฒิด้วยครับ นะใครที่เป็นคอมวยตัวจริงก็ห้ามพลาดครับจับจองตั๋วจับจองบัตรได้ครับ ที่บอกไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับนี่คือรูปร่างความพร้อมครับในการซ้อมโชว์ของตะวันฉายครับนำมาฝากแฟนๆทางช่อง DO MUAY นะครับ อยากจะติดตามข่าวสารวงการมวยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะฮะทางเพจมวยไทยออนไลน์ครับอีกหนึ่งเพจ Facebook ครับที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารก็ติดตามได้ทางเพจ Facebook นะครับกับมวยไทยออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับ ประมาณนี้ครับ ดูรูปร่างก็แม่แน่นเปี้ยเลยครับสำหรับไฟนี้ของ ตะวันฉายครับแฟนๆดูรูปร่างเบื้องต้นของตะวันฉายแล้วครับ คิดเห็นอย่างไรนะฮะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปคลิปนี้ได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับช่วงท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่อง YouTube DO MUAY ไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตครับลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นโปสเตอร์การ์ดนะครับมีนิโคคาริโลนะฮะชิงแชมป์เฉพาะกาลกับนาบิลอานานนะครับซึ่งเป็นคู่ชกที่มาเสียบแทนของซุปเปอร์เล็กนะครับแล้วก็ยังมีฟาบริซิโอนะฮะ ป้องกันป้องกันแชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ด้วยนะฮะน่าสนใจมากๆครับก็ติดตามกันได้เลยนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ